สาวแฮนด์อินแฮนด์ควงหนุ่มสองแควตบเก็บชัยวอลเล่ไทยแลนด์ลีสาวแฮนด์อินแฮนด์รีสอร์ทเป็นฝ่ายตบเอาชนะนคนปรปฐมไป3าถึงศูนย์เซตแซงขึ้นรังอันดับ4ด้านทีมหนุ่มพิษณุโลกวีซีตบชนะปลุกปัญญาขามทะเลสอไป3-1ถึงเซตแซงขึ้นที่4เช่นกันการแข่งขันวอลเล่บลราชีพไทยแลนด์หลีเลขที่2เมื่อวันที่2กุมภาพันธ์2568สัปดาห์ที่11ทีมซีซีฮอนชั้น3าเดมอนไลสโตบังกะปิกรุงเทพประเภททีมหญิงนคนปรปฐ อรการสิงขันอรไทยอินทรศรีนุชนาถหอมพิทักษ์ประพัทยาพลธรรมการจนาศีสายแก้วและจีราภาวงแก้วเจอกับแฮนด์อินแฮนด์รีสอร์ทรัชมงคลธัญบุรีวีซีที่นำโดยสุทธาตาเชื้อวุลิมนาริรัตบุตรเครือนริศราแก้วมะนันพัฒมูญจะคำนัคริพนพรบุตรดาและอชิรยพรกำใจบุญผลปรากฏว่าทีมสาวแฮนด์อินแฮนด์รีสอร์ทราชมงคลธัญบุรีวีซีเป็นฝ่ายตบเอาชนะไป3-0ศเซต25-19 1> 25 1 7 25-19ส่งผลให้ทีมสาวรือสศทำผลงานชนะ4แพ้7มีเพิ่มเป็น12คะแนนแซงนคนปรปฐมขึ้นมาอยู่อันดับ4โดยสาวนาคนปรปฐมทำผลงานชนะ4แพ้7มี11คะแนนหล่นมาอยู่ที่5ด้านทีมชายวิทยาลัยนครราชสีมาปลุกป,ปัญญาขามทะเลสอนำมาโดยนำมาโดยจัก,กรวาลผาสุขคริสโตเฟอร์อลิีอุปคมสิทธิชัยโพชกะเอกภพนำวิจิตมอมัดเชนจัง กิติพงษ์สังสัรและพงศกรสีพลกรังลงสนามพบกับพิษณุโลกวีซีที่นำมาโดยนรงฤทธิ์จันพิรมนครินอินทนูรัชานน์วงน้อยอนุตรพรมจันทร์กิติทัศนุวัดีและชยุทธคงเรืองผลปรากฏว่าทีมหนุ่มพิษณุโลกวีซีเป็นฝ่ายตบชนะไป3-1เซต26-24 20-25 25-16 25-18โดยพิษณุโลกวีซีทำผลงานชนะ5แพ้6มีเพิ่มเป็น16แต้มแซงขึอ ค้นมาอยู่อันดับ4ขณะที่หนุ่มขามทะเลสอทําผลงานชนะ4แพ้7มี13คะแนนหล่นมาอยู่อันดับสําสำหรับสัปดาห์ที่12สัปดาห์สุดท้ายของเลข2จะไปแข่งขันที่เทอร์มินอล21โคราชจังหวัดนครราชสีมาวันที่8 9กุมภาพันธ์นี้